วันนี้ได้เจอคุณเปิ้ลแล้วรู้สึกว่าแบบเป็นเคสน่าสนใจมากๆเลย ก็เลยอยากจะสอบถามคุณเปิ้ลนิดนึง
ค่ะ
เพราะว่าโอเคดูแล้วคุณเปิ้ลคนที่ คือต้องบอกก่อนบอกอาชีพได้ไหม
ได้ค่ะ
อ่ะบอกนิดนึงอันแนะนำตัว
เป็นเซลส์ค่ะ พนักงานขายค่ะแต่ว่าขายทางด้านเวชภัณฑ์ยา
อืม อืมแล้วเป็นคนที่มีเสน่ห์พูดเก่งแต่งตัวดี
ค่ะ นิดหน่อย
เออนี่หน่อยแล้วเวลาพูดเนี่ยเขาแบบว่าแบบมีออร่ามากๆ
<laughs> ไม่หรอก
แล้วเขาก็บอกว่าอยากจะมาซื้อเสื้อผ้าแบรนด์ครูเคสทีนี้ทุกคนที่ดูมาถึงตรงเนี้ยครูเคทยังไม่รู้นะว่า
ค่ะ
เป้าหมายคุณเปิ้ลคืออะไร คือจะบอกเลยว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เพราะว่าครูเคทดูแล้วเนี่ยอ่ะสวยแล้วนี่นึกออกมาแต่
อะฮะค่ะเข้าใจค่ะ
มันมีสิ่งอะไรในใจที่อยากจะมาซื้อเสื้อผ้าแบรนด์ครูเคท
อืม อะ ตั้งแต่เข้ามาดูเลยนะคะในเพจครูเคทอะคือชอบตรงที่ว่าลุกมัน
อืมอืมอืม
casual
อืม
แล้วก็คือเหมือนกับว่ามันได้ทั้งแบบแนวแบบธรรมดา
อืม
และแนวเป็นทางการ formal เนาะซึ่งมันมีได้ทั้งสองแบบเลยอะค่ะ
อืมอืม
มันต่างกัน
อืม
แต่ว่ามีความรู้สึกว่า เสื้อผ้าที่ดูอะค่ะ เท่าที่ดูในคลิปมาใส่แล้วมันดูดี
อืม อ๋อโอเค
เรา เราจากมองภาพนะคะแต่ยังไม่ได้ลอง
ค่ะ
แต่มีความรู้สึกว่าถ้าเราเลือก
อื ม
mix and and match ของเสื้อผ้า
อืมอืม
มองว่ามันน่าจะแบบ เออ ดูดีขึ้นกว่าเดิมอะค่ะอันอันนี้แหละที่เป็นสิ่งที่แบบเหมือนพอเห็นแล้วก็เลยอยากมา
อืมอืมอืม สิ่งที่ครูเคทอยากรู้จากคุณเปิ้ลอีกอันหนึ่งคือ เป็นคำถามที่อยู่ในใจเลยนะ คือ อยากจะใส่เสื้อผ้าไปไหน
เอ่อ เอาจริงๆอยากใส่ทุกวันเวลาเราไปเจอผู้ใหญ่
อ๋อ
ด้วยนะคะแล้วก็อย่างด้วยความที่แบบเห็นอย่างเงี้ย
โอเค
เราก็อายุระดับหนึ่งแล้วเนาะ
อืมอืม
ซึ่งเราก็มองว่าเราไม่อยากแต่งตัวเด็กๆ อันนี้เปิ้ลมองว่า first impression สำคัญเปิ้ลก็เลยเล็งเห็นเรื่องความสำคัญตรงนี้อะค่ะ
อืมอืม อยากให้ตัวเองลุคแบบดู smart
ใช่
อ่า smart casual look แต่ว่าอ่ะถามก่อนในอาชีพการงานเนี่ยคือเป็นเซลล์ใส่กางเกงยีนได้เหรอ
ใช่ ใส่ไม่ได้ค่ะ ใส่ได้เฉพาะวันศุกร์
อ๋อโอเค
ค่ะ
เรามาเริ่มการปรับลุคเลยดีไหม
ค่ะ ค่ะ
คืออันนี้มันเป็นเสื้อเขาเรียกว่า mini oversize
ค่ะ
อันเนี้ยไม่เล็กไม่ใหญ่ไปนะพอดี
ค่ะ
เพราะว่าเปิ้ลเป็นคนที่ตัวสูงพอเห็นข้างๆมาที่ครูเคทำมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บอะ
อ๋ออ๋อ มันเป็น curve
เออมันก็เลยดูไม่ตันถ้าถามว่าจะใส่แบบนี้ได้เลยไหมก็ได้
อือฮึ อือฮึ
หรือจะ styling คือเราไม่จำเป็นต้องเหน็บหมดก็ได้
ค่ะ
หรือเราจะผูกผูกก็ได้ ถ้าเราไปเที่ยวเมืองนอกนะ เราก็จะทำแบบนี้ได้
อือฮึ
นึกออกปะ
อือฮึ
เห็นไหม
ค่ะ
เออแล้วแขนเสื้อเราก็ถลกขึ้นมานิดนึงหรือเราจะพับแขนเสื้อก็ได้
เราก็ถกขึ้นมาได้ อ๋อได้ค่ะ
แต่ถ้าอันนี้คือ styling ที่หนึ่งชอบไหม
อือฮึโอเค
อืมแบบข้างหลังเราไม่ต้องเป็นเหน็บ เราจะได้ไม่ต้องอึดอัด
อืม อือฮึ
ม้วนๆขึ้นมาแค่นี้ก็พอ
อืม ค่ะ
สบายๆ หรือเราจะเหน็บแค่ข้างเดียวก็ได้
<chuckles>
เห็นไหมมัน styling ได้แบบเก๋ๆได้หมดเลยเออ
โอเค อา โอเคค่ะ ได้ค่ะ
หรือเราจะใส่เป็น tuck in ทั้งหมดเลยก็ได้ หรือจะทำเป็นแบบ
อะฮะ
ถ้าเราอยากจะโชว์ความความเนี้ยบอะนะ สมมุติว่าเราจะไปกินข้าวในโรงแรม หรืออะไรที่มันต้องเนี้ยบๆหน่อย อ่ะ เราก็ม้วนไปอย่างนี้ได้ เก็บเข้าไป อืม เห็นไหม
อืม
มันก็จะดูแบบ
อ๋อ มันก็จะเป็นแบบอย่างนี้ โอเค
อืม
ม้วน ๆ เอาใช่ไหมคะ?
อืมมันม้วนเอา จับจับมันไปนิดนึงเล่นเล่นมันไปสนุกสนุก โอเค
อือฮึ
โอ้
ได้อยู่ค่ะ
สวยอ่ะ
โอเค
ชอบไหม
ชอบค่ะ
หันหน้าไปให้เพื่อนๆดูหน่อย
ฮะ โอเคค่ะ อืม
ชอบเนาะสวยเนาะ
ใช่มันจะเป็น
โอเค อืมประมาณนี้โอ้
ได้ค่ะ <chuckles>
สวย
ขอบคุณ พอดีเลย
ชอบไหม
ค่ะ
เออ เนี่ยแหละ
ได้เลย
สวยมาก perfect ลงตัวแล้วใส่กับน้ำตาลกับน้ำเงินเข้มเป็นสีคู่สีที่
อ๋ออือฮึ ถูกต้องแล้วใช่ไหมคะอืม
คลาสซี่ถูกต้องมาก อยู่จะใส่กับบูทใส่กับผ้าใบ อยู่ไปเมืองนอกใช่ไหมใส่กับรองเท้าอะไรก็แบบได้หมดเลยอ่ะอืมอยู่จะพกแจ็คเก็ตไปตัวหนึ่งแล้วอยู่อากาศเย็นก็เอามาสวม
อืมค่ะ อือฮึ
ได้หมด
อือฮึ ค่ะ
อืม โอเค
ได้
อ่ะฝากอะไรถึงเพื่อนๆหน่อย
ก็ถ้าเกิดว่า คือ
<laughs>
คือถ้าเราได้มาลองอะค่ะแล้วเราจะรู้สึกว่ามันใช่ที่ที่เราชอบอะนะคะเพราะว่าอย่างที่เราเห็นในตลาดทั่วไป
เออ อืม อืมอืม
อย่างเงี้ยเราจะเห็นว่ามันถูกราคาดี
อืม
แต่คุณภาพ
อืม อืม
แล้วก็ความดูดีอะมันจะแตกต่างกัน
อืม โอเคค่ะ
อันนี้แหละค่ะ ขอให้ผู้หญิงทุกคนมีความสุขกับการแต่งตัวค่ะ <chuckles> ขอบคุณค่ะ
เออ ขอบคุณค่ะ
<chuckles>
<laughs>